เฮ้ย
รอบหน้าเอาฮันลงทานาดีกว่า
ไม่มีเงินตีบวกอะเด แล้วมึงนะ พูดโตเกียวดิ
รำคาญว่ะซื้อนัตโตะสดเลยดีกว่า เบื่อละ
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เห็นการ์ดแปลกๆที่ไม่เคยเห็น ไม่สามารถซื้อขายได้ การ์ดอะไรวะเนี่ย Holy Crystal Haste Card เมื่อติดตั้ง Holy Arcane Card Holy Crystal Enchantment บาบาบาได้รับ Potion Holy Dark Ghost Natural Fire Damage -10% ไม่ถูก King Bowling กินด้วย เอ้ยไม่เคยเห็นการ์ดนี้เลยนะ เออแปลกดี เมื่อกี้เราตีไปแล้ว2คลิกใช่ไหม หาอะไรตีให้มันแตกนิดนึงก่อน เฮ้ยเฮีย ของแท้ว่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์สำหรับการเติมเกม ROM Classic ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจรายเดือนนะครับหรือว่าในส่วนของบัตรพรีเมียมรายเดือนนะครับผมขอแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกมในส่วนของ Ragnarok Mobile Classic ด้วยนะครับซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในจอนะครับเพื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ Pay to Win Top Up นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok M Classic หรือว่าเกมมือถืออื่นๆนะครับก็สามารถใช้บริการในการเติมตรงนี้ได้ หลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจที่ต้องการแล้วนะครับก็สามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถกดซื้อนะครับด้วยเครดิตหรือว่ากดซื้อทันทีเลยก็ได้นะครับหากเรากดซื้อทันทีเนี่ยตัวเว็บไซต์จะพาเราไปสู่หน้าสแกน QR Code ก็สามารถเติมเงินได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ 1 เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบ3 เท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยดับจริง พอเลยวันนี้สำเร็จแล้ว success เฮ้ย วันนั้นมีส่งว่ะ <laughs> คุณไปดู คุณลองดูสูตรนี้ ผมบอกเลย เฮ้ย อีก2คลิกก็ดิ อีก2คลิกนี่ต้องการันตีแล้วนะ ไม่การันตีโดนตบหัวแตกนะ <laughs> โอ้โห ใช้69อันขึ้น14 Elder Card เฮ้ย การ์ดใหม่ที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอีกแล้ว บวก8จริงๆอันนี้ก็เสียดายนะ แต่ เอาเป็นแต้มล่อแล้วกัน บวก9ว่ะ จะแซงในตัวแล้วนะ 9การันตี มีอะไรให้ตีอีกปะวะอันนี้แดงแล้วแดงแล้ว แดงหมดแล้ว โอ้ย นี่มันบ้าเลยครับเนี่ย ของล่อติดเสมอ แล้วคืนนี้เราก็จะนอนไม่หลับ โอ้ยคุณเหมียวขอบัฟหน่อย ขอบัฟหน่อยขอบัฟหน่อยเฮ้ย การ์ดที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตามาอีกแล้ว เราทำทรงแล้วเมื่อกี้ ไม่สามารถซื้อขายได้ การ์ดที่ไม่เคยเห็นมีเพียบเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยไปตีไง เมื่อกี้เท้า8เหรอ ขอบคุณนะ สวยเสื้อด้วยนะเสื้อแตกนะบวก10โป๊ะสวยครับไปบวก14โป๊ะ เป็นไง <laughs> วู้ นอนนอนนอน ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าได้ไฮไลท์เปล่า แต่ผมตัดไฮไลท์ด้วย โอ้โห ชะโบชะบะ เป็นไง14ว่ะ คนเราจำเป็นต้องพยายามอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่ถ้าแตกก็เหลือ13แดง13แดงก็ไม่แย่นะผมว่า หรือจริงๆมันแย่แต่เราแค่ไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง ขอต้องเดี๋ยวไปเบิกคา forecast ก่อน คุณเหมียวแป๊บนึงนะผมขอไปเบิกคา forecast แป๊บนึง ตอกดิสมาเพื่อดู13แดงโอ้โห โอ้โห พูดกันขนาดนี้ go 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 ตีบวกตีบวกเฮ้ย staff อะไรไม่รู้ตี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  เหมียงอยู่เป้าเหมียงอยู่เป้า buff ผมอยู่เป้าเฮ้ย buff ผมหาย buff ผมหายยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เต้นไว้เต้นไว้ เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมมีแป๊บนึงผมมี อันนี้หนึ่ง อีกอันคืออะไรนี้ปะ ของกากอะดิ ผมมี
แตกกันรัวเลยแหมวันดีแตกกันรัวเลยจาก10เหลือ3แดงเนี่ยโอ้โห โดซ่า
ไม่ใช่
โลซ่าซะด้วย เรียบร้อย
ทั้งหมดอะดิ
โดนล่อซื้อ
ผมมี ผมลืม มา เชี่ย7อีก 8 9เชี่ย <laughs> อะไรเนี่ย โห98อ่ะ98อันน่ะ บ้าไปแล้ว โปรเป็นกำลังใจให้คุณคอนนะ13แดง15เท่านั้นจาน รุ่นนี้ขึ้น15เท่านั้นผมบอกเลย โอ้ยตื่นเต้นโว้ย โอ้ย10ว่ะ11ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ย อันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย12บ้าเปล่า ไอ้ ผมว่า แปลกๆผมว่าแปลกๆ <laughs> ผมว่าแปลกๆ ผมว่ามันแปลกๆว่ะ ไอ้ยังไงก็แปลก เนี่ย67แล้ว คุณอีกแค่30แต้มผมการันตีได้แล้วนะ เชี่ย ดูสูตรตีบวกผมซะ แล้วเราจะไม่เหลืออะไรเลย11โป๊ะขึ้นมา อ้าว โอเคเจอกันคลิปหน้า14ไม่ชอบ12ไม่ชอบ11แดง โอ้โหเป็นไงล่ะ13แดง โอ้โห ซ่อม ทีเผลอเหลือ10โอเคพอเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย โอ้โห หมดตูด เหลืออันเดียว อันนี้ถ้า12มันได้ MATK 3เปอร์ใช่ไหม ทีเผลอไปหนึ่งที ทีเผลอไปหนึ่งที เอ้ย ทีเผลอไปหนึ่งที <laughs> ไอ้เหี้ย นอนได้ยังนอนได้แล้วมั้ง ตีดีกว่า โป้ง12โอเคสวยงามพอคืนนี้ได้ MBTK มาอีก4เปอร์